ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เจอกันในปรับลุครับทรัพย์นะคะ กับรัตตินันค่ะ วันนี้มาเลทนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ในระหว่างการเดินทางนะคะ ใครที่ติดตามรัตอยู่ในปรับลุครับทรัพย์เข้ามารับชมกันวันนี้ให้หัวข้อเด็ดๆดีๆนะคะ พามาอยู่ธรรมชาติด้วย ด้านหลังสวยงาม <laughs> มาฟังกันค่ะ เดี๋ยวรัตเราเพื่อนเข้ามาเนาะ วันนี้ได้ราชาถ้วยขึ้นมาเนาะ ราชาถ้วยเนี่ย ถ้าตามไพ่นะเราจะว่าราชาวันนี้รัต พอดีรัตซื้อองค์พญานาคสีขาวมาด้วยเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ ระหว่างรอเพื่อนเข้ามาเดี๋ยวรัตแชร์ก่อนนะให้เดี๋ยวพาชมวิว แล้วก็ ที่บ้านเนี่ยจะมี เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดอกกล้วยไม้ อันเนี้ย ช้างเขาเรียกว่าช้างกระ อันเนี้ย เป็นดอกไม้กล้วยไม้ที่สวยมากนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนะว่ากล้วยไม้เนี้ยประวัติมันเป็นมายังไง คุณเมจิสวัสดีค่ะ คุณเมจิสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากแบ่งปันกดแชร์กดไลค์แล้วด้วยนะคะ อรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีนะทุกท่านเลยนะเพราะฉันสวยและรวยมาก วันนี้มีบรรยากาศแบบว่า เห็นแล้วใช่ไหมคะเนี่ย อันเนี้ยดอกจะสวยมาก ต้องบอกก่อนนะว่า กล้วยไม้เนี่ยอยู่ตั้งแต่สมัยคุณยายนะคะตั้งแต่สมัยคุณยายคุณตาคุณยายเนี่ยอันเนี้ยเป็นแบบ โอ้ต้องบอกว่าร่วมแบบ นานมากอะ่ะตั้งแต่รัฐเป็นเด็กๆก็จะมีกล้วยไม้ แต่ทำไมกล้วยไม้ถึงยังคงอยู่ เพราะว่า คุณแม่เนี่ยเก็บรักษาพันธุ์ไว้อย่างดีนะอันนี้มีกลิ่นหอมหอมมากๆเลยนะเดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวรัฐเข้าไป เดี๋ยวรัฐมาคุยกันต่อนะเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาเดินชม ระหว่างรอเพื่อนด้วยนะใครเข้ามาแล้วสวัสดีทุกท่านเลยนะคุณวิกกี้สวัสดีค่ะคิดถึงนะจันกี้ มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ
ปรับลุครับทรัพย์นะคะกับรัตนันค่ะ
เดี๋ยวเราขอแชร์ก่อน ขอแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากแบ่งปันกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวจะพาเดินชม เดินดูให้ดูใกล้ๆนะว่ากล้วยไม้อันนี้เป็นกล้วยไม้ที่สวยมากแล้วก็หอมมากนะคะน้องสมหวังสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาทักทายรัฐนิดนึงนะคะเพราะว่า วันนี้ไม่มีคนช่วยอ่าน ต้องอ่านเอง นะคะ แชร์ก่อนนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ ข้างหลังนี้มีซื้อพอดีรัฐ เรียกว่าเช่าเนาะองค์ซื้อนั่นแหละองค์ย่า ศรีปทุมมาเนาะสีขาวเนี่ยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะแชร์ก่อนเนาะ อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศเย็น อากาศไม่ร้อน อากาศดี ราชาถ้วย ถ้าตามหน้าไพ่ก็จะบอกว่า ถ้าคุณไหว้เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำหรือพญานาคก็สิ่งที่รอคอย ท่านรอให้เราแบบไปบูชา <laughs> เดี๋ยวเล่าความฝันให้ฟังด้วยนะ เข้ามาแล้วฝากแบ่งปันกดแชร์กดไลค์นะคะ น้องสมหวังสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายรัฐนิดนึงนะ ขอสุดปังให้รัฐด้วย คนละ1ไลค์1แชร์นะจ๊ะ สุดปังพลังสูงนะคะ ขอสุดปังด้วยนะจ๊ะ แชร์ก่อนแชร์ก่อน ขอหัวใจและดาวนะคะ ขอสุดปังให้รัฐด้วยค่ะ โอเค น้องหมาเดินมาด้วยนะคะ อันนี้ให้ดู อันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยเขาจะบอกว่า อันนี้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย อันนี้ตั้งแต่รัฐเป็นเด็กเนาะ แต่ว่าแม่น่ะ เขาเรียกว่าดูแลพันธุ์อย่างดีนะ แล้วก็จะออกดอกทุกปี ปีนี้ดอกดกมากนะคะ เยอะมากเลยอะ สวยมากเลยนะ กลิ่นหอมมากนะคะ ก็เรียกว่าช้างกระนะ เป็นพันธุ์ที่หายากมากนะคะ เนี่ย อันนี้ก่อนหน้านี้คือเต็มต้น ต้นหูกระจงเนี่ย ล้อม เขาเรียกว่าโอบล้อมไปด้วยกล้วยไม้อันเนี้ย คือล้อมเลยพอดีมีคนมาตัดแบ่งไปครึ่งหนึ่งนะ อันนี้กว่าเขาจะแตกกว่าจะออกดอกก็ใช้เวลานิดนึง ก็เป็นธรรมชาติที่ได้ชื่นชมความงาม ได้รับพลังจากเขานะ ทุกครั้งที่เห็นดอกเราจะแบบตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะปีนึงจะออกครั้งหนึ่งนะ ก็ส่งพลังดีๆให้กันเพื่อนคน ขอบคุณสุดปังค่ะ คุณภาวิกา อาจารย์ภาวิกานะ แล้วก็อันหนึ่ง วันนี้พอดีรัฐ น่ารักไหมเนี่ย <laughs> น่ารักเนาะ อันนี้พอดีไปเช่าองค์พญานาคมานะ พอดีรัฐชอบอย่างนี้นะคะ ก็เป็นองค์พญานาค นี่สีขาว ที่ไปเช่ามาเพราะว่าฝันว่ามีพญานาคสีขาวอ่ะ เป็นงูสีขาวนี่แหละ บอกว่า รอนานแล้วอะไรเงี้ย ก็คิดไม่ได้ก็ไปไหว้ แต่เพิ่งนึกได้ว่าจริงๆแล้วบอกว่าจะเอาท่านเนี่ย จะเชิญท่านเนี่ยมา เพราะว่าจริงๆนะองค์นี้อยู่ที่บ้านนานแล้ว แต่ว่าสีขาวเนี่ยแค่คิดแต่ยังไม่ได้เชิญท่านมานะ วันนี้ก็เชิญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาวทองนะคะ ก็ร่มเย็นสุขนะบ้านนี้ สีสันสดใสนะ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้รัฐให้เรื่องของ คุณเชื่อพลังปลุกพลังยักษ์ในตัวคุณนะ คุณเชื่อไหมคะว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนนะมันมีความเก่งมีความสามารถนะ วันนี้มาเร็วนะคะ ใครที่สะดวกก็เข้ามาดูรัฐ ใครที่ต้องทำงานก็โอเคทำงานก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังนะ ดูให้จบด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจรัฐด้วยนะคะ ก็ส่งพลังดีๆให้ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐจะให้วันนี้ก็คือทุกคนจงเชื่อนะว่าคุณนะมีพลังยักษ์ในตัวเอง อันนี้รัฐจะบอกว่าพลังเนี้ยมันจะถูกค้นพบจากอะไร จากเวลาที่คุณทำอะไรแล้วคุณมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อมีความศรัทธาเนี่ยพลังนี้มัน จะโชว์ขึ้นมาแต่เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณนะ หามุมก่อนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าพลังเรา drop หรือว่าพลังเราอ่อนเพราะนั้นจงหาพลังที่เป็นพลังยักษ์ในตัวคุณอ่ะรัฐจะบอกเลยว่าทุกคนมีพลังนี้อยู่ในตัวเองก็คือพลังความเชื่อมั่นพลังความสุขหรือพลังการทำอะไรที่เกิดความมุ่งมั่นคุณเคยฟังไหมที่พระบอกว่า มนุษย์น่ะสามารถเอามือเนี่ยตัดตะเกียบได้ถ้าใครเคยเข้าคลาสอะไรต่างๆเขาจะบอกว่าจิตของเรานี่แหละมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ให้ประสบความสำเร็จนั้นความสำเร็จสิ่งต่างๆเนี่ยมันมาจากจิตของเราจงเชื่อเรื่องนี้เนาะจิตเนี่ย มันคือยักษ์ที่อยู่ในตัวเราจิตใจของเรานี่แหละคุณเมจิบอกว่า น่าเที่ยว อะไรนะคะ คุณเมจิบอกว่าอ๋อมาเที่ยวอุบลครับได้เมจิเดี๋ยวมีโอกาสไปแต่รัฐบอกนะเพราะว่ารัฐอยากไปไหว้พระที่อุบลนะคะแล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่อุบลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือ เป็นพลังอีกอันหนึ่งที่รัฐจะบอกว่ารัฐชอบเรื่องการไหว้พระหรือการ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้รัฐมีพลังก็คือมันทำให้เราเชื่อมั่นในพลังข้างในของตัวรัฐเองนะว่าเรามีพลังเพราะฉะนั้น คุณต้องเชื่อนะว่าพลังในใจของเราเนี่ยมันมียักษ์ที่นอนนิ่งอยู่ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้เวลาคุณโมโหคุณลองสังเกตดูนะเวลาที่คุณโกรธหรือเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเกิดความฮึกเหิมคุณเกิดความปิติยินดีเลยแล้วแต่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยในกายของเราเนี่ยมันมีพลังอะไรที่มันผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวใครเคยเป็นแบบนี้แล้วแต่ว่ารักเคยเป็นนะและอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราเชื่อมั่นว่าเรา ทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ อย่าลดความเชื่ออย่าบั่นทอนความเชื่อของเราด้วยสิ่งรอบข้างหรือเวลาที่คุณทำอะไรแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ คุณอย่าลดทอนความสามารถตรงนั้นออกไปนะมันคุณจงเชื่อมั่นว่าคุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่อันนี้รัฐจะบอกว่าสิ่งนี้มันจะอยู่กับคุณเมื่อคุณเชื่อมั่น เมื่อคุณพยายามดึงมันออกมาจากการหนึ่งฟังในเรื่องของสิ่งดีๆฟังเรื่องของอะไรที่มันเป็นพลังบวกอะไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จวิธีการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณดึงพลังจากร่างกายของคุณออกมา ก็คือความเชื่อมั่นในตัวคุณเองความเก่งความฉลาดที่คุณมีอยู่จงเชื่อมั่นเรื่องนี้ว่าคุณสามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้อันนี้เราจะบอกว่า ศักยภาพอันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรฮะเวลาที่เราทำอะไรเราท้อเนี่ยพลังนี้มันจะ ลงไปนอนนิ่งอยู่ใต้ก้นบึ้งหัวใจของเราแต่เมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่อหรือความมีความศรัทธาหรือหัวใจเราพองโตพลังนี้มันจะผุดขึ้นมา ทุกครั้งที่คุณมีความเชื่อมั่นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าอันนี้คุณทำได้อันนี้คุณเก่งแล้วคุณฝึกฝน อันนี้คุณจะสามารถเขาเรียกว่าปลุกยักษ์ในตัวเราให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ที่ยักษ์มันตื่นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะทำให้มันประสบความสำเร็จ ปัญหาจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลย อันนี้เชื่อรัฐเนาะรัฐจะบอกว่าปัญหาเราจะไม่มองไม่เห็นปัญหาด้วยซ้ำเราจะมองเห็นแต่หนทางในการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเพราะว่าจงเชื่อมั่นในตัวคุณเองเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองจงปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมาในทุกๆวันอันนี้ อันนี้สวย <laughs> ให้ถูกมีพลัง พลังธรรมชาติ เป็นส่วนประกอบจะได้มีพลังดีๆนะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าจงเชื่อมั่นสิ่งดีๆเหล่านี้นั่นคือวันนี้พลังยักษ์ของรัฐเนี่ยตื่นจากอะไรรู้ไหมคะพลังยักษ์ของรัฐจะตื่นจากการที่รัฐได้กลับมา ดูแลครอบครัว ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็กลับมาอยู่กับธรรมชาติเป็นการชาร์จแบตที่ดีมากเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่กลับมารัฐจะได้พลังเติมเต็มในหัวใจของรัฐเสมอมันทำให้ข้างในอ่ะ อิ่มเต็ม ทุกครั้งที่กลับมาแล้วเราได้ทำอะไรแล้วแต่ที่เป็นเรื่องดีๆเช่นการไปไหว้พระการไปสวดมนต์เนี่ยข้างในพอข้างในเต็มอิ่มปุ๊บข้างในเนี่ยมันจะพองโต แล้วกลับไปทุกครั้งจะมีเรื่องดีๆกลับมาทุกครั้งอันนี้แหละรัฐจะว่ารัฐปลุกพลังยักษ์ของรัฐด้วยความสุข รัฐปลุกพลังความรักด้วยความเชื่อมั่นรัฐปลุกพลังความเก่งของรัฐด้วยการลงมือทำในทุกๆวันอย่างมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวรัฐเองอันนี้แหละเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่คนทุกคนน่ะสามารถทำเรื่องนี้ได้ให้ประสบความสำเร็จเพราะนั้นรัฐเชื่อว่าคนทุกคนน่ะ คุณทุกคน มีความเก่งมีความสามารถนั้นอย่ามองข้ามความเก่งอย่ามองข้ามความสามารถและอย่าลดทอนคุณค่าตัวเอง ลงไปนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีอยู่ในหัวใจคุณตลอดเวลา คุณเคยเข้าคลาสหนึ่งที่เขาจะบอกว่า มนุษย์สามารถใช้มือเนี่ยตัดตะเกียบ ซึ่งรัฐเคยเข้าแบบเนี้ย แล้วเราบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนจะบอกเฮ้ยมันตัดไม่ได้เพราะว่ามือเราเนี่ยมันไม่คมมันไม่สามารถตัดตะเกียบได้แต่พอวันที่เราเข้าไปจริงๆแล้วแต่ว่าจิตเวลาที่เราสั่งจิตของเราจริงๆอ่ะมันสามารถทำอะไรก็ได้จิตเนี่ยสามารถจะสร้างอะไรก็ได้ที่ให้เกิดความขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์และเกิดความ เรียกว่า Amazing หรือมหัศจรรย์ในตัวคุณเองก็คือ ใช้จิตเมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้แล้วเขาก็ให้ใช้มือและตัดชั่วตะเกียบเชื่อไหมว่าตะเกียบขาดจริงๆแล้วคุณอีกอันนึงคือคุณเชื่อว่า กระดาษอ่ะมันคมเหมือนมีดไหมคุณเชื่อไหมว่ากระดาษมันคมเหมือนมีด คุณเคยโดนกระดาษบาดไหมอ่ะ กระดาษที่มันใหม่ๆอ่ะกระดาษที่เราจะมาเขียนกระดาษ A4 นี่แหละเราจะบอกเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ คุณใช้หรือคุณเอามา ใช้ชีวิตประจำวันอ่ะจำไว้นะว่ามันมีพลังมันมีอานุภาพในตัวของมันเองเพราะฉะนั้น ตัวคุณเองคุณก็มีพลังมีอานุภาพในตัวคุณเอง คุณ ใครเข้ามาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะที่เข้ามาคุณแพทปะคะเพราะฉะนั้น รัฐจะบอกว่ามนุษย์ทุกคนนะมีศักยภาพจงดึงศักยภาพของตัวคุณเองนะออกมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยรัฐจะบอกว่าทำไมรัฐถึงมีพลังเป็นพลังบวกพลังความเชื่อมั่นและก้าวไปสู่ความสำเร็จในแบบที่รัฐเป็นนะแล้วรัฐก็เชื่อหนึ่งรัฐฟังคนที่เขามีแนวทางในการที่สร้างความสำเร็จมีทัศนคติที่เป็นบวกสม่ำเสมออันนี้ต้องฟังเสมอเนาะเพราะว่ามันเป็นการตอกย้ำตัวเราเองเป็นการตอกย้ำความ เขาเรียกว่าตอกย้ำตัวเราว่าที่ฉันน่ะเก่งนะฉันน่ะมีความสามารถนะฉันเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้อันนี้ สิ่งนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่าพลิกพลังงานในตัวเราไอ้ตัวที่ยักษ์ในตัวเราอ่ะ บางทีเวลาเราทำอะไรแล้วเฮ้ยฉันทำไม่ได้จำไว้ว่าคุณกำลังฆ่ายักษ์เฮ้ยฉันทำอันนี้ก็ไม่ได้คุณกำลังฆ่ายักษ์ในตัวคุณอันนี้ฉันก็ไม่เก่งคุณฆ่ายักษ์ในตัวคุณอันนี้ฉันก็คงเป็นไปไม่ได้คุณฆ่ายักษ์ในตัวคุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณบอกตัวเองว่าอันนี้ฉันก็ทำได้อันนี้ฉันก็สามารถฝึกฝนได้อันนี้ฉันก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ นั่นแหละ คุณปลุกให้ยักษ์ในตัวคุณตื่นเพราะฉะนั้น อย่าปรามาสหรืออย่าทำให้ตัวเองขาดพลัง จงปลุกตัวเองทุกวันทุกวัน อันนี้ปลุกยักษ์ได้คุณเชื่อไหมว่าดอกไม้สวยๆทำให้ยักษ์ในร่างกายรัดตื่นแล้วรู้สึกสดชื่นรัดมีพลังและรัด เชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่รัฐทำเนี่ยประสบความสำเร็จและเรื่องดีๆที่รัฐกำลังจะได้รับเนี่ยกำลังวิ่งเข้ามาหารัฐตลอดเวลากล้องขยับนิดนึงเนาะเพราะว่ายืนซะหน่อยเพราะว่าไม่อยากนั่งนะจะได้เห็นดอกไม้สวยๆนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่รัฐจะว่าคุณจงมองหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรียกดึงศักยภาพของตัวเองศักยภาพเนี่ยบางครั้งมันไม่ต้องใช้เรื่องของพลังความรุนแรงหรือพลังจิตที่แบบ เฮ้ยต้องแรงไหมแล้วจะบอกว่าพลังของความสุขพลังของความรักพลังของความ เขาเรียกว่า เบิกบานความเมตตานี่แหละจะดึงยักษ์ในตัวรัฐได้ดีที่สุดสำหรับรัฐเนาะรัฐจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้รัก ยักษ์ในตัวรัฐเนี่ยตื่นตลอดนะคะก็เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนจำไว้นะว่า คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้คุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่สร้างมันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินหลักแสนหลักล้านทุกคนทำได้ถ้าคุณมีความเชื่อ มันเหมือนเรามี จำไว้นะมนุษย์น่ะ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนก็คือจิตของเรา ความเชื่อของเรา ไม่ใช่คำพูดของใคร เพราะว่าคำพูดต่อให้ดีแค่ไหนถ้าคุณไม่ลงมือทำหรือฝึกฝน ร่างเขาเรียกว่าจิตของคุณจะไม่มีความแข็งแกร่งจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีพลังยักษ์ที่ลุกขึ้นมาเหมือนยักษ์ตะเกียงวิเศษอ่ะ สมมติวันนี้คุณมีตะเกียงวิเศษคุณสั่งให้ยักษ์ออกมาทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณคิดว่ายักษ์ทำให้คุณแต่อย่าลืมนะว่าพรของแต่ละคนนะมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะการขอพรอาจจะไม่เหมือนกันแต่รัฐจะบอกว่า สิ่งที่จะทำให้พรทุกประการของเราเนี่ยสำเร็จไม่ว่าจะเป็น5ข้อ10ข้อ คุณสามารถสั่งได้ด้วยตัวคุณเองเมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อพรต่างๆจะสำเร็จผลประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องง่ายหรือเรื่องยากมันจะเกิดความขลังความเชื่อก็เกิดจากตัวคุณเองอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐเชื่อว่ารัฐทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จรัฐฝึกอันนี้ได้รัฐก็ทำได้แต่ขอให้เรามีความมุ่งมั่นเชื่อใจและวางใจในการกระทำงานของเราแล้วแต่หรือการทำอะไรของเราแต่ทุกๆวันน่ะคุณต้องมีความเชื่อในทุกวันเนาะมีความสุขมีความเชื่อแล้วก็มีความเบิกบานตลอดเวลาคุณอย่าแบบว่าวันนี้ฉันเบิกบานพรุ่งนี้ฉันเศร้าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั้นพลังนี้มันจะอยู่กับคุณได้ก็คือต้องเบิกบานตลอดเวลาต้องมีความสุขตลอดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่คุณจะต้อง เรียนรู้ฝึกฝนเนาะความสุขก็คือมีจิตใจที่ มีความสุขทุกวัน มีความนิ่ง มีความสงบทุกวัน แล้วก็มีความเชื่อมั่นเหมือนทุกๆวัน เชื่อว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้น เชื่อว่าฉันทำสิ่งนี้มันสามารถประสบความสำเร็จได้ เชื่อว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อผู้อื่น อันนี้แหละ สามสิ่งนี้จะทำให้ยักษ์ในตัวคุณตื่นตลอดเวลานะแล้วจะว่าพอรัฐคิดแบบนี้ รัฐจะบอกเลยว่ารัฐมีพลังทุกวัน มีความสุขทุกวัน แล้วงานวิ่งเข้ามาหารัฐตลอดเวลา อันนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่สำหรับการพิชิตความสำเร็จหรือพิชิตเขาเรียกว่าเป้าหมายต่างๆให้มันประสบความสำเร็จจงเชื่อมั่นตลอดเวลานะรัฐวันนี้รัฐมีเคล็ดลับแบบนี้มาฝากเพื่อนๆทุกคนลองเอาไปทำดูแล้วแต่ว่าลองเอาไปทำดูว่ามันใช้ได้ไหมถ้ามันใช้ได้ลองไปทำลองเอาไปฝึกฝนดูนะเพราะฉะนั้นเป็นเคล็ดลับที่ไม่ยากแต่ทุกคนทำได้แต่คุณต้องฝึกเขาเรียกฝึกฝนใจฝึกความรู้สึกฝึกความคิด ในทุกๆวันให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็เกิดความขลังในตัวคุณเองอย่างวันนี้ เมื่อกี้ขับรถมานะบอกน้องว่าอยากกินคือ ที่ต่างจังหวัด ช่วงนี้มันจะมีเห็ดใช่ไหมเราจะชอบกินแกงเห็ดไม่รู้ใครชอบกินเหมือนรัฐไหมอะแกงเห็ดเห็ดที่มันขึ้นเองอะ <laughs> มาถึงบ้านแม่มีแกงเห็ดวางไว้ให้มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าอยากได้อะไรอะเราจะได้มันเป็นเรื่องบังเอิญเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ว่ารัฐได้ขอบคุณสำหรับดาวนะที่ส่งดาวให้รัฐเพราะฉะนั้นวันนี้ จิตของคุณนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดและทำให้ยักษ์ของคุณน่ะตื่นตัวตลอดเวลาทำให้คุณมีปากเขาเรียกวาจาประกาศสิทธิ์มีจิตที่พิชิตความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากจิตความเชื่อที่คุณสั่งมันทุกวันเพราะฉะนั้นยักษ์ในตัวคุณจะรับคำสั่งคุณเมื่อคุณต้องการอะไร ยักษ์ไม่จำเป็นต้องรอถูจากตะเกียงแต่ยักษ์ในร่างกายคุณนี่แหละมันจะรับคำสั่งทุกอย่าง <laughs> ขอบคุณมากค่ะสำหรับหัวใจมันจะรับคำสั่งของเราทุกอย่างว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องการสิ่งนี้นะยักษ์ในร่างกาย yes เจ้านายคุณต้องให้ยักษ์ในตัวคุณ yes เจ้านายทุกคำสั่งที่คุณต้องการในทุกวันเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาคุณสั่งอะไรคุณจะได้สิ่งนั้น yes กับเรื่องอะไรตื่นขึ้นมาแล้วจะบอกฉันเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนวันนี้ฉันจะช่วยคนให้ได้รับพลังที่ เป็นพลังบวกและทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น yes เจ้านายยักษ์จะขานรับทันที สิ่งที่ฉันทำเป็นเรื่องความสำเร็จ ที่ดินทุกแปลงที่รัฐขายขายได้แบบง่ายๆยักษ์ในร่างกายรัฐก็จะบอกว่า yes เจ้านาย นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คุณสั่งแบบไหนคุณได้แบบนั้นคุณลองสั่ง ยักษ์ในตัวคุณให้เขาขานรับกับสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ใช่สิ่งที่คุณมีความจะเชื่อไม่เชื่อคนลังเลคุณสงสัยคุณอ่อนแอแล้วแต่ว่ายักษ์จะไม่รับคำท้าและจะ ไม่ได้แปลไม่รับนะเช่นคุณบอกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันโชคไม่ดียักษ์ในร่างกายคุณบอก yes เจ้านาย ฉันจะหาสิ่งที่โชคไม่ดีมาให้คุณ ฉันเจอแต่คนไม่ดี yes เจ้านายฉันจะหาคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณเห็นไหมว่า ความคิดคือคำสั่ง ที่คุณปลุกยักษ์ของคุณในตัวคุณออกมาทุกๆวัน นั้นวันนี้คุณปลุกยักษ์ของคุณด้วยภาษาอะไรคำพูดแบบไหน เพราะมีคนกำลังรอ yes เจ้านาย ในทุกคำสั่ง เห็นไหมว่า มันเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณคิดไม่ถึงใช่ไหมว่าเฮ้ยปลุกยักษ์มันคือคำพูดเราเหรอไปสังเกตดูเลยค่ะว่าถ้าเราคิดว่าเราโชคไม่ดี สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาอะไรที่คุณคิดสิ่งนั้นแหละมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเพราะนั้นยักษ์ ในตัวคุณ รอคำสั่งและจัดการทุกอย่างให้คุณตามที่คุณสั่งและตามที่คุณปรารถนาทุกประการนะคะก็วันนี้สิ่งที่รัฐให้เอาแบบว่าไลฟ์สั้นๆเนาะ แต่เป็นเรื่องที่มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จำไว้นะว่าคำสั่งความคิดจิตวิญญาณของคุณนั่นแหละคือคำสั่งที่ทำให้ยักษ์ในตัวคุณน่ะมันตื่นแล้วมันรับคำสั่ง ในทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะตื่นก่อนเมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้วสิ่งที่คุณควรจะทำคิดให้ดีนะคะ สิ่งที่คุณจะสั่งจงเป็นเรื่องที่มันก่อเกิดประโยชน์ทำให้คุณเก่งขึ้นทำให้คุณดีขึ้นทำให้คุณมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยมากขึ้นและทำสิ่งที่ดีออกไปให้กับจักรวาลให้มากที่สุดคุณนิกกี้บอกว่า เชื่อว่าเราโชคดีใช่วันนี้ถามว่าคุณตื่นมาหุ้ยวันนี้โคตรโชคดีเลยยักษ์ในตัวเราบอก yes เจ้านายวันนี้คุณจะได้รับแต่ความโชคดีเชื่อไหมว่าเดี๋ยวเราจะได้รับข่าวดีๆเข้ามาเฮ้ยอันนี้เราจะว่า เพื่อนๆลองไปฝึกนะลองไปทำดูลองไปคิดก็ได้ลองทำสองแบบก็ได้ทั้งเรื่องร้ายและเรื่องดีถามว่ามันเกิดไหมมันเกิดทั้งคู่เลยยักษ์ในร่างกายเราจะรับคำสั่งทันทีแล้วบอกว่า พร้อมที่จะทำตามคำสั่งและทำให้คุณสมปรารถนาทุกสิ่งเพราะนั้นจงเชื่อนะว่าทุกคำพูดทุกคำสั่งทุกพลังที่คุณส่งออกไปยักษ์ในร่างกายคุณยักษ์ในจิตวิญญาณของคุณ จัดการเสิร์ฟคุณถึงบ้านถึงหน้าประตู ทุกวันเพราะนั้นคุณต้องคิดก่อนคุณต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณคิดมันคือคำสั่งที่ยิ่งใหญ่มันเป็นคำพูดที่มหัศจรรย์มันเป็นเหมือน vibration ที่คุณมองไม่เห็น คุณฟ้าใสสวัสดีค่ะว่าไงลูก ที่คุณมองไม่เห็นแต่ มันมีประสิทธิภาพคุณฟ้าใสสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ อาจารย์รักที่เป็นกำลังใจให้ทุกวันค่ะยินดีค่ะคุณวิกกี้บอกว่าปลุกพลังยักษ์ในร่างกายของคุณใช่เลยคำพูดคำสั่งของเรา มันคือคำสั่งที่ยิ่งใหญ่นะนี่น้องหมาเข้ามากวนนิดหน่อยนี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนจะบอกเฮ้ยยักษ์ในร่างกายจะปลุกยังไงตึ้งตึ้งตึ้งไม่ใช่ค่ะความคิด ความรู้สึก feeling ที่คุณส่งออกไปทุกวัน คุณคิดแบบไหนแล้วคุณรู้สึกแบบไหนในทุกๆวันอันนั้นแหละ คือคำสั่งที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือคำสั่งที่คุณจะได้รับมันแน่นอน แน่นอนแบบ1,000,000%และการันตีว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นการันตีเลยว่า1,000,000%นะ เพราะฉะนั้นวันนี้จงสั่งแต่สิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้น อยากมีบ้านแบบไหน อยากมีคนรักอย่างไร อยากมีงานแบบไหน อยากมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณ คิดพูดทำเห็นภาพรู้สึก feeling แล้วสั่งออกไป แล้วยักษ์ในตัวคุณจะบอกว่า yes เจ้านาย คุณได้รับสิ่งนั้นแน่นอน วันนี้รัฐขอฝากพลังดีๆ สั้นๆ แต่มีอานุภาพนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐจะสั่งในแต่ละวัน รัฐเลือกแล้วค่ะว่ารัฐจะมีชีวิตแบบไหน รัฐเลือกแล้วว่ารัฐจะเจอคนแบบไหน รัฐเลือกแล้วว่ารัฐอยากจะมีอะไร และรัฐเลือกแล้วที่รัฐจะอยู่รายล้อมคนที่รักรัฐ และ ให้กำลังใจและเป็นคนดี แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง คุณฟ้าใสบอกว่าขอบคุณมากยินดีนะคะ คุณฟ้าใสไปทำดูก่อนทุกเช้านะจงปลุกยักษ์ในตัวเราด้วยคำสั่งที่ ทรงพลัง แต่จงเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้นนะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าวันนี้รัฐเดินทางมานะคะ ก็อันนี้รีบเนาะ แต่ก็มาไลฟ์ช้าไปนิดนึง แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รับพลังดีๆ นั้นวันนี้รู้สึกมีความสุขมากเลย วันนี้มีแบบว่าซื้อ แม่ธรณีมาด้วย เพราะว่าคุณแม่ตอนเช้าเนี่ย คุณแม่ชอบ ใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรแล้วเขาจะกรวดน้ำทุกวัน ก็เลย เอ๊ะ ถ้าแม่มีพระแม่ธรณีมานั่งอยู่ตรงนี้ น่าจะดี ท่านจะได้แบบ เป็นตัวแทนพระแม่ธรณีได้รับพร ได้แบบนำรับนำส่งมหากุศลกับแม่ไปด้วย อันนี้เป็นความคิดเป็นความรู้สึกนะ แล้วก็ทำให้เราสบายใจให้กับผู้ใหญ่ในบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเชื่อสิ่งไหน เราก็ทำสิ่งนั้น อันเนี้ยสวยด้วยนะ ท่านสวยๆนะคะ เนี่ยแม่ก็จะกรวดน้ำทุกวันเนี่ย ทุกวัน นะคะ ก็วันนี้ก็มีพลังดีๆ กลับมาวันนี้ โอ้ต้นไม้สวยมาก แต่ว่า ลูกนี้มันก็ลูกหายไปเยอะละ <laughs> พาเดินชมดอกไม้ นะคะ ก็ขอทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จไม่ว่าทำอะไรนะ มีพลังดีๆ พลังธรรมชาติเนี่ยเป็นพลังที่สุดยอดและยิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย เพราะว่ามันทำให้เราอ่ะเกิดความพลังที่มัน มหาศาลน่ะ พลังธรรมชาติคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ ทุกคนมีแล้วก็ทุกคนสามารถดึงเอามาใช้ได้ทุกๆวันนะ โอ้ อันนี้มีไก่มาไข่ตรงนี้ด้วยนะ พาเดินชม นะก็อ่ะ นี่พาเดินชมสวน <laughs> ดอกไม้เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอจบไลฟ์นี้ได้เพียงเท่านี้นะคะ นี่มีน้องไก่มาไข่อยู่แถวนี้ <laughs> ที่บ้านมีไก่แจ้เยอะนะคุณแม่เลี้ยงไก่แจ้เยอะเพราะว่า เราเลี้ยงไว้ดูเล่นนะแต่ว่าเขาจะไข่เยอะมากอะแต่ว่า แม่ก็จะไม่ค่อยให้ฟักทุกตัวเพราะตอนนี้ อันนี้คือบ้านไก่นะเนี่ยมันคือบ้านไก่อะ ด้านหน้าบ้านมีหลังนึงแล้วก็หลังบ้านมีอีกหลังนึงก็คือบ้านของไก่ให้ไก่อยู่ในบ้านแต่ว่าทั้งอยู่ในบ้านแล้วก็อยู่บนต้นไผ่ ไก่จะชอบขึ้นไปนอนบนต้นไผ่เยอะมากนะ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ นะธรรมชาติสร้างสรรค์ก็วันนี้ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้เนาะก็เป็นมุมที่รัฐชอบเลยเนี่ยมุมนี้ <laughs> มุมแบบว่า ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะคะส่งพลังความสุขให้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวิกกี้ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ